ทั้งญาติแน่ ทั้งพ่อแม่ ลูกเมียไผสิบ่คิดฮอดติ
ลูกเมียไผสิบ่คิดฮอด พี่น้องเอ้ย
เนาะ
สุดยอด
ไปหา 6 เดือนมาก็ยังคือเก่าค่ะเอ้ย
ใช่เนาะ แซ่บ
แซ่บคือเก่า
ของแซ่บก็ย่องกินได้
เออ
มาใหม่ครับ
ไปแล้ว
ได้พูดลูกไทยอีกเด้
ย่องกินนี่แล้วเนาะ อย่าเพิ่นเฮ็ดให้กินเนาะ
กินโลด
บ่แม่นหยังดอกพี่น้องเอ้ย ถ้าแม่น้องเตอร์เฮ็ดน่ะ เพิ่นสิติหั้นนะ แม่น้องเตอร์ก็เลยจัดการให้เพิ่นเฮ็ดเองเลย เฮ็ดเองแค่นี้เนาะ เมียเฮ็ดน่ะมีแต่ติดอกเราน่ะ
เมียเฮ็ดบ่ถืกปากเนาะ
มากรอกพริกให้เพิ่นก่อน
มันสิพวกอะไร
น้ำจนเดือดได้ติ ทางนี้ยังบ่แล้วอยู่พี่น้องเอ้ย
แต่เฮ็ดนำบ่
บ่
ให้เป็นต้มแซ่บปลาบ่
เปิดคลิปออกมายามแลงๆ มื้อนี้กันเนาะ บรรยากาศก็สีลมๆ คือเก่าพี่น้องเอ้ย อยู่เฮือนใหญ่พี้เด้อเนาะ พากันมาแต่รับลูกแล้วก็แม่เชอเพิ่นซื้อปลามาให้ลุงจอยอันก้อยสู่กินเพิ่นว่า ผมว่าคนเราเคยเฮ็ดออกมาให้เราเฮ็ดโลดพี่น้อง
คนมันเคยได้จ้ะ
คนเคยเฮ็ดออกมาแล้วเอาอันแผนกให้เราโลด หน้าที่ มอบหน้าที่ให้เราโลดเนาะ เฮ็ดอยู่ครัวกิน
แผนกใครแผนกมันเนาะ บอกไป ข้าไปนี่บ่มีไผเฮ็ดกินเด้อพี่น้องเอ้ย
มีไผ
ข้าเฮ็ดกินบ่
กราบทักทายสบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย
สบายดี
โดยสบายดียามแลงๆ กำลังเฮ็ด
เอาหน่อย
กินข้าวแลง
เนาะ
เนาะ
ตะกี้ว่าสิบอกให้เพิ่นว่าถิ่มโลดก็ได้เลย
ยันว่าอยากใส่อันเฮ็ดแจ่วมันบ่
นี่ว่าสิเจ้าเฮ็ดเนี่ย นี่ก็กินปลา ปลานิลพี่น้องเอ้ยเนาะ
ปลานิล เพิ่นเอามาก้อย ถ้าว่าสิก้อยบ่ได้สิลาบเราว่ะ จักแล้วคือได้ยินแมงเชอว่าก้อยว่ะ
บ่ คันเฮ็ดได้เป็นก็เอาโลดเด้ ก้อยแล้วกินได้เบิด
เฮ็ดเป็นอยู่
แผนกกิน
ลาบก็ได้ ก้อยก็ได้ เทื่อหน้าติ
คันว่าเจ้าอยากกินอะไรก็ได้เบิด
อันนี้เราช่วยตอนใหญ่แล้วเด้หั่น
อ้าว ตอนใหญ่ก็บ่ได้ยากได้แต่ค่ะ
พักๆ ติ
เออ คันอยากกินอะไรก็
ไปฉันเดี๋ยวสิไปช่วยอันผักช่วยหญ้าให้เราซะพี่น้องเอ้ย เป็นลูกมือให้เราก่อน
เป็นลูกมือ
เป็นลูกมือให้เราก่อน
โย่ ตัวหางนี้ไปปะเขา เขามา เขาใส่งานคือเก่า เป็นคนใช้คือเก่า อยู่กรุงเทพฯก็เป็นคนใช้ มาลาวก็เป็นคนใช้
อยู่พุ้นเป็นคนใช้อัน
มีเงินเดือน
ได้เงินเดือนไหน อยู่พี้บ่ได้เป็นคนใช้ บ่ได้เงินเดือนนะ
ลูกคนใช้เมีย
<laughs> ใช้ลูกใช้เมียยามันได้เนาะ แนมลูกเมียได้กินวะ ไปเอาส้มมาใส่ซะ อันนี้สิต้ม ต้มมันน้ำสดพี่น้อง เอาอันต้มหัวปลาเดี๋ยวเนาะ มาลงก่อน เดือดแต่เฮิงเลย ต้ม มื้อวานนี่ให้เพิ่นไปรับลูก ไปเซอร์ไพรส์ลูกเพิ่น น้องต้าพี่น้องเอ้ย ให้ลูกกะ โอ้ยเนาะ แม่ก็จนสิไห้นำลูก <laughs> เพิ่นตื้นตันบ่พี่น้องเอ้ย ได้เนาะ บ่ได้เห็นกันหลายเดือนเลย เลยคิดฮอดพ่อบ่ หรือแนวใด ไปรับมื้อนี้ก็ไปกับแม่น้องเชอคือเก่า ไปเพิ่นว่าเมือไวแน่ คิดฮอดอีพ่อนะเพิ่นน่ะ โอ้ย ว่า ตั้งกล้องไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวแม่น้องเตอร์สิซอยผักซอยหญ้าให้เพิ่น บ่ได้ เราบ่ได้เห็นได้น่ะ ไอ้ต้ามาน่ะ มาให้เฮานะแม่ มาให้เฮานะแม่อยู่
สมัยกันแล้วเนาะ แต่ก็เกลือใช้กินนี่เห็นอยู่ ไอ้เตอร์น่ะ
ไอ้เตอร์น่ะเห็นอยู่ หากันลืมบอกแล้ว แล้วหากันขึ้นมาเอาหัวไข่มาให้ข่อยนี่
มีใช้จากกินนี่ ไปแก
บอกแล้วดูหา
ไปแกกันเปิดมาที่เหรอ เตอร์ เตอร์
กินนี่คือหยังไงได้ไอ้เตอร์ก่อน เอาผักมาล้าง ซอยผักไว้เพิ่นก่อน เป็นลูกมือให้เราก่อน สิเฮ็ดก้อยปลาสู่กิน อ่ะ โอ้ ซอยผักไปก่อน แล้วใส่ก้อยใส่ละ แม่เตอร์ซื้อเห็ด เห็ดบดไปแกงมื้ออื่นพุ้นแหละ แม่เตอร์เพิ่นว่าอยากกินปลาก็เลยเฮ็ดปลาก่อนเนาะ เทะเบิ่งมา น้ำก็เปิดคราวเดียว ไฟเตอร์เพิ่นไปเอาส้มใบมะขามพุ้น ใช่ ลืมซื้อส้ม ยังน่ะ แล้วเป็นไข้บ่ มีแต่คนเป็นหวัดเป็นไอ เป็นไข้พี่น้องเอ้ย คือนี่ก็ไอ ไอแม่นอ่อนนั่นก็ไอ พ่อน้องอินเตอร์เพิ่นไปเหนือเนาะ อินเตอร์ก็เลยมานอนนำหลานคือเก่าพี่น้องเอ้ย เพิ่นสิขึ้นเหนืออีกแล้ว เออ ไก่ก็เกลือแล้วบ่แล้ว เห็นอยู่บ่เฮ้ย ตั้งกล้องมา ลงคลิปไปเมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ย มีพี่น้องเพิ่นคอมเมนต์มาว่า ว่าลุงจ้อยว่าฮอดเมียก็ว่าแต่ย่านแผ่นดินไหวพุ่นน่ะ ฮอดเมียก็แม่นพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็รวมๆกันหั่นแหละ ก็เกี่ยวกันแน่หั่นแหละเนาะ ทั้งญาติแน่ ทั้งพ่อแม่ ลูกเมียไผสิบ่คิดฮอดติ
เมียไผสิบ่คิดฮอด พี่น้องเอ้ย
ทางเบิ่งนี่ใดกะ เป็นนี่ได้นาทีอันตอนแผ่นดินไหวให้
โอ้ มันเป็นนันตาย่าน ย่านได้
คิดย่านบ่เห็นหน้าลูกหน้าเมียอยู่ติ
โอ้ คิดบ่เห็นหน้าลูกหน้าเมีย
รีบมาโลดเนาะ เป็นจังได๋แหละ ฟังเบิ่ง อยู่ดีมีแฮงจั่งว่ากันใหม่อีกพี่น้องเอ้ย เริ่มต้นใหม่อีกเนาะ ไปก็พอได้แต่ใช้หนี้หั้นเด้ ได้ใช้หนี้แล้วก็ไปซื้อให้ลูกกินเท่านั้นแหละพี่น้องเอ้ย เป็นหนี้เป็นสิน พอได้ใช้หั้นแหละ กลัวบ่หาอยู่ หาก็ได้ ซื้ออยู่ซื้อกินแต่ละมื้อ เก็บนำบ้านนำเมือง ต้องมีหยังมียา เก็บทางก็เก็บสองรอบสองเทื่อ มีพี่น้องเพิ่นคอมเมนต์เข้ามาอยู่ว่า เอ้า อันคือว่าเก็บเงินแล้วก็คือยังอันไปออกแรงงานอยู่ซี้นะ เก็บเงินแล้วก็ออกแรงงานคือเก่าพี่น้อง ไปเฮ็ดเนาะ ชาวบ้านเฮานี่แหละเฮ็ด เฮ็ดนำกัน เก็บเป็นคุ้มเป็นหน่วยแต่ละมื้อ ทั้งเสียเงินทั้งออกแรงงานนำ เออ มาจ้ะ พอบ่ พอจะพัก
พอแล้ว เสียดาย
เอาบอกถั่วใส่บอกถั่ว
บ่
สิจับเอาบ่
จับเอา
อู้ ใช่ป่ะพอ น้ำฮ้อนถืกขวด
ครับ
ใส่จานไว้ก่อน ขั่วก่อนบ่ คือหน่อยเดียว เท่านั้นเดียว
เห็นไหม
ไก่กับเกลือแล้วก็มาจ่ออยู่ น้ำก็เบิดเนาะ เปิดเทื่อเดียวก็เบิด
โอ้ย ข้างนั้น
ว่าอยู่ลุ่มอยู่เถอะ เอามาโชว์ฝีมือนะ หลังจากบ่ได้เฮ็ดให้ลูกให้เมียกินหลายเดือนเติบพี่น้องเอ้ย ได้จักเดือนพอ ได้บ่ 5-6 เดือน
โอ้ ได้เลย ถ้าคิดว่าน้องเดือน 7
ลงตั้งแต่ช่วงเกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ย
เกี่ยวข้าวใหม่
ไปกะบ่ได้เฮิงดอก ไปคนเดียว ได้จ้ะ คนกับคนเป็นยากแน่ พักเลย เราไปใส่ต้มน้ำบ่
ใส่ต้มน้ำ
ເຮົາເຄີຍເຮັດເດ້ ມາກະຈັບລາວເຂົ້າຄົວເລີຍ.
ເມຍຈັບເຂົ້າຄົວເນາະ. ຈັບລາວໄປຂັງນີ້ຍັງອ້າວອີກ.
ພໍແຮງແລ້ວຕິ.
ແຮງອີກ.
ໂຍເນາະ. ເຮັດໃຫ້ລູກໃຫ້ເມຍກິນແນ່ ບໍ່ໄດ້ຊີມເບິ່ງຫຼາຍເດືອນແລ້ວ ຊິເປັນຈັ່ງໃດ ລົດຊາດຍັງຄືເກົ່າຢູ່ບໍ່?
ລົດຊາດປ່ຽນແລ້ວເຖົ້າເອີຍ.
ປ່ຽນໄວແທ້.
ປ່ຽນແລ້ວ ຫຼາຍເດືອນແລ້ວບໍ່ໄດ້ເຮັດກິນເລີຍ.
ບໍ່ ເຫັນວ່າກໍໄດ້.
ໄປພຸ້ນມີແຕ່ຫຸງແຕ່ເຂົ້
າ. ລົດຊາດຊິຄືເກົ່າບໍ່ຫັ້ນນາ ຢາກຊີມເບິ່ງກ່ອນ.
ແຊບໄດ້ເລີຍ.
ບໍ່ໄດ້ກິນສີມືລາວ 5-6 ເດືອນເລີຍ. ລອງເບິ່ງດູ.
ແລ້ວ
ມັນຄືເກົ່າຢູ່ບໍ່ ຫຼືແນວໃດ ຫຼືຊິປ່ຽນແປງໄປທາງໃດແນ່. ເຈົ້າລວກບໍ່ນະ? ລວກໃຫ້ມັນສຸກແນ່ເດ້. ກິນດິບບໍ່ໄດ້ເດ້ປາ.
ມັນ
ໝາກຖົ່ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ຜັກຫຍ້າກະໃຊ້ຜັກເພິ່ນເອົາມາ ນີ້ເດ້ ໄດ້ອັນນີ້ແຫຼະໃສ່.
ລວກຈັກຂົ້ວກິນ. ໂອ້ໂຫ ຄົນຍັງມຸນ.
ໄຄແນ່ແລ້ວ ລາວກໍເລີ່ມອ້ວນຂຶ້ນມາແນ່ໜ້ອຍໜຶ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ອ້ວນບໍ່?
ມີອັນນ້ຳມີນວນແນ່ເນາະ.
ແປກຕາບໍ່ໄດ້.
ໄຄແນ່ຢູ່ພໍ່ເອີຍ. ໄຄກວ່າຢູ່ບ້ານຢູ່. ເບິ່ງ ປິດນ້ຳມາເດີ້ ນ້ຳເຕັມມາເດີ້.
ນ້ຳດຸດນີ້ຕິ.
ຮະ?
ແປກຕາ ຕື່ນຕາມາບໍ່ຢູ່ນ້ຳດຸດເພິ່ນເດີ້.
ດຽວ ມັນຕື່ນຕາບໍ່ໄດ້ເຫັນກັນເຫິງໝົດເດີ້ແນ່ໃດ.
ເຫັນກັນເດີ້.
ກໍຄືຊິເບັງແນ່ຢູ່ ໄຄແນ່ຢູ່.
ຄືຢູ່ບໍ່?
ເປັນຈັ່ງໃດຊະ ເຈັບຫຼັງເຈັບແອວໄຄຢູ່ບໍ່ ເດີແນ່ໃດ?
ປວດເກົ້າຫຼັງ.
ປວດບໍ່ຫາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈັກຊິເປັນຫຍັງ ມຶງເອົາອັນເຄື່ອງປຸງໃຫ້ແລ້ວກັນ. ປິດນ້ຳໃຫ້ດີກວ່າເທວະດາເອີຍ.
ເອົາໄວ້ຍິນແນ່ ໄປປິດໂລດຈ້ານະ.
ນີ້ເດີ້ ເຄື່ອງປຸງນະ.
ຜັກສອງຢ່າງເນາະ ຫອມເລີຍ.
ຫອມລວມມີຢູ່ແລ້ວບໍ່? ກິນກັບ
ເອົາໄວ້ເນາະ.
ພໍບໍ່ເຮີ້ຍຕົ້ມມັນ.
ໂອ້
ໄປພັກກ່ອນເດີ້. ແລ້ວແລ້ວ ມີຕົ້ມປາກັບກ້ອຍປາພີ່ນ້ອງເອີຍມື້ນີ້. ເຮີ້ຍ ຊີມເບິ່ງແນ່.
ສອງມື້ໄດ້ກິນປາ. ສະຫຼາດຂຶ້ນແລ້ວ.
ສະຫຼາດແລ້ວ.
ສະຫຼາດແລ້ວ.
ໄດ້ນອນສະຫຼາດເນາະ.
ໂອ້ ກໍກິນປາສະຫຼາດແລ້ວຖືວ່າ.
ເອີ ສະຫຼາດແນ່. ມີຊື້ໝາກເລັ່ນມາໄວ້ຊ້ຳພໍ່ເອີຍ. ຕຳບັກຫຸ່ງ. ຊີມກ່ອນເດີ້. ໂທປ້າຂຶ້ນມາເອົາໄໝ? ໄປຊີມແລ້ວບໍ່? ໄປຊີມ
ເບິ່ງ
ຊີມກໍແຊບໄປໄດ້ຕິ. ຊີມມັນກໍໄດ້ຊະເດີ້. ລົດຊາດຊິຄືເກົ່າຢູ່. <laughs>
สุดยอด
ไปหา 6 เดือนมายังคือเก่าค่ะเอ้ย
ใช่เนาะ แซ่บ
แซ่บคือเก่า
ของแซ่บก็ย่องกินได้
เออ
มาใหม่ครับ
ไปแล้ว
ได้ปลูกลุงไทยอีกเด้
ย่องกินได้เนาะ อย่าเพิ่นเฮ็ดให้กินเนาะ
กินโลด
บ่แม่นหยังดอกพี่น้องเอ้ย ถ้าแม่น้องเตอร์เฮ็ดน่ะ เพิ่นสิติหั้นนะ แม่น้องเตอร์ก็เลยจัดการให้เพิ่นเฮ็ดเองเลย เฮ็ดเองแค่นี้เนาะ เมียเฮ็ดน่ะมีแต่ติดอกเราน่ะ
เมียเฮ็ดบ่ถืกปากเนาะ
มาขั่วพริกให้เพิ่นก่อน พริกเบิดเลย ว่าแล้วเฮ็ดเองแค่นี้ ใส่กระทะเลยบ่
เออ ค่อยเนี่ย เอาบ่ เอาบ่
ขั่วพริกกันเด้อ ขั่วพริกก่อน พริกเบิด พริกแห้งเบิด พริกเก็บเอาน้ำต้นนั่นแหละ มาตากไว้
กินน้ำบ่
ได้ ได้ ไปกินน้ำ เดี๋ยวขั่วพริกให้ก่อน โอ้ มาแคบๆ อะดิ พริกมันบ่พริกเขาขอด ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ 6 โมงแล้วเนาะ มืดไปไปจัก บ่เห็นหุ่งซ้ำจักเนาะ เปิดกล้องตั้งกล้องว่าจะสิเห็นหรือบ่ ถ่ายคลิป กินค่ำแน่มันก็ ไฟแฮงโพดอะ คน ข้าวได้ลงอาบน้ำ ขึ้นมานอนร้าน เอาไม้ไม่ครบนะ
ต้องติดตามเนี่ย
อัดไว้เลย
ดีเลยมันน้อยรอดลงเนี่ย
เอาขั่วยังอยู่บ่ เอาครกมาตำให้ ตากไว้เด้อ พอบ่ นะ มาตะเกียบหน่อยเอา ชุนดิ โอ้ เดี๋ยวเลย ตำพริกให้เราก่อนบัดนี้ ปั่นใส่จังใส่ก่อน แล้วค่อยสิตำใส่กระปุกไว้ ใส่หลายแท้บ่ เผ็ดบ่ เผ็ดได้ พริกจะปลูกเผ็ดเผ็ดเลย แต่ว่าปลูกพริกเผ็ดนะ คนใจฮ้อนนะ น้องแม่น
ใจฮ้อนนะ เฮ็ดบ่ทันใจอยู่ จะเปลี่ยนอย่างนี้
ใจฮ้อนใช่ไหม
ใจฮ้อนนะ
เอาใส่เบิดเด้อ เผ็ด
เออ โอ้ มีเอาพริกไปปลูกอีก
เอ้า มันจะปลูกไว้
มันตายบ่ได้
มีสองต้น พอปะ เออ เออ ว่าแล้วว่าเขาตำเลย
ไม่
ใส่ขอนเลย
ใส่น้ำปลาบ่
แต่แม่ชิมก่อนดีกว่า
ใส่น้ำปลาบ่ ใส่เกลือ
ต้มนะ ได้ต้ม
น้ำปลาบ่
น้ำปลา
นะ คือเว้นแท้
ไปจากน้ำปูน้ำปลาอะไรไป
ถ้าคือน้ำมันทอดไก่มันดำอย่างครับ
เด็กเลยบ่ ได้กระปุกเหรอ แซ่บมื้อนึง เรากินถุงม่วง อ่ะ ม่วงกระดกซ้ำเนาะ เป็นยังไง
แซ่บเลย
ใช่ไหม ชิมมันก็ ชิมมันรอบสองก็กินเอาเลย
ชิมพ่ออย่าง พ่ออย่างใช่อีก
ที่ปลายก็
สมว่าครับ
แซ่บยอด
สมก็น้อยไง
แซ่บคือเก่าแล้ว แซ่บ แซ่บพี่น้องเอ้ย
เสียดายแล้วเลยบีบเลย
แซ่บแซ่บไปย่องกินเลย อย่าเราไปซื้อกิน ไปไปเลย ไปไปแล้ว แล้ว เอาไปซื้อไปกิน แซ่บแล้วบ่ แซ่บแล้วก็ตักเลยเด้
แซ่บแล้ว
ตักมาซะ
เต็มจานแน่
เต็มจานบ่ แบ่งลงให้ป้านำ แม่เชื่อว่าสิกินอยู่พี้บ่ หรือจั่งใด ขาวแท้ เบิ่งขาวคือสิบ่น่าแซ่บเด้อพี่น้อง แต่แซ่บด้วยรสชาติ <laughs> โอ้ ตักต้มเลยเด้อ แม่เชื่อสิกินอยู่นี่บ่ เออ เอากินอยู่พี้บ่ หรือแนวใด ได้สิแบ่งบ่อนเดียวเข้าไปในพุ้นแหละ ใส่เบิด ตักต้มก่อนบาดนี้ ลูกเต้าเอิ้นมา กินข้าวหาอาบน้ำอาบในเนาะ หนาว เก็บ
น้ำกะหนาว เช็ดได้มื้อนี้ ต้องเช็ดอยู่ น้ำเย็นก็ได้เลย คือน้ำแข็งนี่
มันหนาวเด้
น้ำเอาน้ำแข็งแค่นี้
ที่เดือน 5 ก็หนาวพี่น้องเอ้ย ช่างเป็น เก่าฮ้อนง่ายๆ เนาะ ฮ้อนก็ฮ้อนเดือนหมู่ได้ หนาวทิพย์ไปกัดพอ หนังม่วงเขาจะ
ชิมอีก แซ่บอีกบ่ได้นี่ ยังบ่ได้ชิม
แซ่บแล้ว
ยังบ่ชิมเลย
หอมเลย
หอมบ่
ปรุงเลยเนาะ
ปรุงเลย
ไปซะ ไปในพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย ไปกินข้าวบาดนี้ ข้าวแลงนำกันเด้อป้าลุงเอ้ย มีก้อยปลาเนาะ แล้วก็ต้มปลาให้ลูกจ้ะ มาเด้อ พอแล้วตักเลย ทำนี่ได้พี่น้องเอ้ย ไป ถั่วกลับไป ย่อมา ย่อเข้าไป เดี๋ยวข่อยจะเอาหม้อเข้า โอเค มืดเลยเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ ไต้ไฟอยู่เนี่ย เปิดไฟ ค่ำเลย เก็บผักเก็บหญ้าไว้ก่อนซะเนาะ
เอ้า สิยุ่มก่อนนะหมู่อะ
เอา ตัดภาพเข้ามาในเฮือนบัดนี้พี่น้องเอ้ย สิกินอยู่นี่บ่หรือแบ่ง
แบ่งหาอีกหน่อยนึง เพราะว่าบอกเราดิ
เออ แบ่งเอาซะ
เรามีบักถั่วอยู่ แบ่งแล้วก็ได้บักถั่ว
แบ่ง แบ่ง แบ่งกัน
ถูกเพชรได้หนึ่งพักเลยเนาะ
แบ่งป้านำเนาะ แบ่งปันกันกินพี่น้องเอ้ย
ปลาตัวเดียว
นี่ล่ะ เอาเห็ดก็บ่ได้แกง ข่อยซื้อเห็ดมาอยู่ บ่ได้แกง
มื้ออื่นเจ้าแกงเห็ดนะบ่ หาชิมมึงเด้อ
ชิมมึงดู เขาว่ารสชาติคือเก่าอยู่บ่ เขาว่า แซ่บคือเก่าอยู่บ่วะ บ่แซ่บก็ย่องกินนะบ่นะ
ผ่าน ผ่าน ผ่าน
ย่องกินได้แล้วติ
ผ่านไปฝั่งไทยอีกรถ
<laughs> ว่าจุ เห็ดพี่น้องเอ้ย ซื้อเห็ดบดมาน่ะ ยังบ่ได้แกง มื้ออื่นพุ่นแหละ
จุก แซ่บแซ่บ
แซ่บๆ เนาะ
ก้อยปลาลุงจ่อย ก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย อายุ
เฮ้ย อร่อยจะกิน อ่ะ ติบข้าว
เจอว่า
เอาหาถุงยางหานั่นมาแบ่งก่อนพี่น้องเอ้ย แบ่งให้ป้าแน่ แบ่งให้อาอินเพิ่นแน่เนาะ แม่น้องนิว โดย
แม่ยังก็ได้เหรอ แล้วกินข้าวก็ตำแมงจั่นแล้วไปมาไป
ไปไปซั่น เดี๋ยวแม่น้องเตอร์สิจบคลิปเลย ได้สิกินข้าวก็จบคลิป ป้าพี่ป้าน้องนะ แจ่วปลาขึ้นนี่เนาะ
ไอเตอร์ได้จ้ะ
ไอเตอร์อยู่เฮือนป้ายังบ่ขึ้นมาอยู่ ได้ถ่ายให้แต่ตอนอันเฮ็ดพี่น้องเอ้ย ตอนกินก็สิจบปะเลยเนาะ
ไปแล้ว วุ่นวาย
เดี๋ยวมันสิกระดุกกุ๊กกัว ไปเพื่อมาพร้อมกันหลายคนยังบ่มาครบอยู่
ไอเตอร์ยังบ่มา
แม่อ่อนเพิ่นก็ยังอาบน้ำบ่ได้ อยู่ห้องน้ำพุ้น
เอาดีกว่า
โอ้ย ไปซะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ ไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า คลิปนี้สบายดี ฝากเป็นกำลังใจให้แม่น้องเตอร์คือเก่าเด้อ โดย ไปแล้ว ไอ้ตาน้องเชอ สบายดีเด้อลูก โดย บ๊ายบาย
มาป้อนข้าวเพิ่นนะ